สวัสดีมุกกับเบียร์วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำสนูกันนะคะ
เราเล่นกันอย่างนั้นเหรอ
โคตรทุลักทุเล เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยไป มันคือคันสนูที่มีลักษณะคล้ายๆธนูนะทุกคน เราจะทำแบบนั้น ขั้นตอนต่อไปก็คือ
เราให้มันกลมๆแล้วก็ตรงนี้เราเอาเป็นแกนมันใช่ไหม
อันนั้นต้องหนาๆหน่อย
หนาๆแล้วตรงนี้ต้องเล็กๆหน่อยเพื่อที่ให้มันโค้งเป็นเหมือนธนูแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแกนที่ทำให้มีเสียงเอาจริงๆอ่ะเราก็ทำไม่ค่อยเป็นนะทุกคน
ตรงกลาง ใช่
เราแค่เห็นคลิปมาแล้วเราอยากลองให้เฉยเห็นว่ามันมีเสียงเราก็เลยมีความคิดว่าเราจะสร้างเสียงจากไม้ไผ่จะสำเร็จไหมไม่รู้รอดูแล้วกันทุกคน
ใช่ รอดูนะ อย่าไปไหน
กินหมดถังเลยเบียร์
อ๋อ พ่อค่ะไม่ให้หมากิน
ก็คือวันนี้พ่อกับแม่ไปตกเบ็ดมาออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4พอไปถึงเขาวางขนุกกันท่าไงเอาลูกเหม็นไปโยยไว้เป็นลุย เอาลูกเหม็นไปโรยไว้เต็มเลยไม่ได้ปลาเลยทีเนี้ยแล้วเมื่อกี้พ่อบอกว่าไปทำบุญมาเมื่อเช้าเอาข้าวไปให้หมาวันนี้จะทำบาปไม่ขึ้น
เดี๋ยวเราทำคันเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาโชว์กัน พ่อเคยทำด้วยเหรอ
พ่อบอกว่าปู่พระเคยพาทำ
เชื่อไง พ่อจะทำอีกอันนึงเหรอ โอ้ยนู่นได้แล้วนะ
ลองคงได้แล้วเนาะ
โอ้ยได้เกินได้แล้วไอ้ของพ่ออ่ะพ่อลองหมุนดู มันยังหมดเรียบร้อยที่ล่ะ
สรุปของพ่อก็จะได้ไหมเนี่ย
ของพ่อยัง เสียงลมมันวิวไอ้เบี้ยวิววิว
คันเขาเสร็จแล้ว
อ่ะ
นี่เขาก็ตัดไว้ให้แล้วเธอมามัดต่อ
มา
เราจะมาให้มุกทำขั้นตอนต่อไปกันขั้นตอนต่อไปคือยังไงนะ
ก็เอาเชือกมามัดกับตัวนี้ เพื่อเอาเข้ากับคัน มัดทีไง
ตอนนี้เราก็วุ่นวายกับการคลายสายเราต้องคลายสายแบบไหนนะเชือกเส้นในเส้น
ในเชือกเส้นหนึ่งอ่ะ มันจะหมุนเกลียวใช่ปะมันจะมีอยู่3เส้นนั่นแหละ เราต้องคลายออกมา3เส้น
กว่าจะได้เล่นอ่ะมันมาดูเหมือนง่ายนะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาจะครึ่งวันแล้วแต่ทุกคนจะได้เห็นมันเสร็จภายในไม่กี่นาทีนี้
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนเห็นใน 3 2 1 อันนี้เราได้มาแล้วนะ ที่มันจะเป็นเส้นแบบนี้
นี่มันจะเห็นแยกเส้นอย่างนี้เลยทุกคน
นี่ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็มามัดเข้ากับคันธนู เดี๋ยวเรามัดกันก่อนนะทุกคน มา เดี๋ยวมาดูกัน
เสร็จพร้อมสมบูรณ์แบบแล้วรอบนี้เรามาทดสอบกันว่ามันจะดังหรือไม่ดังถอยออกไป ถอยออกไปอีก
โอ้ยโอ้
โอ้ย
โอ้ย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  ไปโอ้ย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 
จ้า
อ๋อ ถือว่าสำเร็จอยู่นะ ถึงแม้จะดูทุลักทุเลก็ตาม
จะลองไหม
ขอเล่นบ้างดิ
หมุนช้าๆให้มันเริ่มมีเสียงก่อนแล้วก็แกว่งเลยให้มันเริ่มมีเสียง
จะไป ไม่รับประกันนะ อ้าวเขาให้หมุนแนวตั้งนะเป็นแนวนอนนะ
ไม่ใช่ เฮ้ยยังไง นี่เราต้องปล่อยประมาณนี้ แล้วก็เหวี่ยงแบบเหวี่ยงรอบตัวก่อน เนี่ย เหวี่ยงรอบตัวให้มันมีเสียงก่อนให้มันมีเสียงแบบวื้อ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 ก่อนแล้วค่อยอันนี้
มันจะไม่มีเสียงวื้อๆมันจะมีเสียงเออนะคะ
เบาๆเบาๆ
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
<laughs> มันผิดแนวอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้ว โอ้โหทำก็ยากเล่นก็ยาก
ระวังหัว
มันไม่ได้อะทำไมมันไม่ได้วะ
ค่อยๆเหวี่ยงเบาๆอ่ะเบาๆเบาๆเบาๆให้มันมีนี้ก่อน ไม่ถ้าจับ
ได้เธอถอยไปเธอถอยไป
เออ เออได้แล้ว <laughs> ก็เล่นกันอย่างนั้นเหรอ
โคตรทุลักทุเลห
เอาโทรศัพท์มานี่มา
มุนไปทั้งตัวคนอื่นเขาหมุนแค่แขน
ปล่อยค่อยๆปล่อยสายค่อยๆปล่อยสาย ค่อยๆปล่อยสายปล่อยสาย ได้แล้ว เออ
ถอยเด้อถอยเด้อ ปวดแขน อุ้ย
เฮ้ยสายขาย
ไม่เจอเป็นอย่างงี้อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ เสียงถือว่าพอใช้ได้ อ๋อโอ้โห ว้า เมื่อยไหม
เสร็จสักที
สำหรับวันนี้
สนูของเราสำหรับวันนี้ จะบอกว่านี่เป็นคลิปแรกที่เราใช้เวลาถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นมันเป็นอะไรที่มันดูเหมือ
ง่าย
นง่ายมากเลยนะแต่ยากทำก็ยากเล่นก็ยากเราใช้เวลาทำทั้งวันทุกคนจะได้ใช้เวลาดูแค่5
ยากจริง
นาที
<laughs> อันนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นของเล่นการละเล่นของภาคโซนอีสานนะทุกคน
อีสานใช่ไหม
ใช่ คือเขาไปดูคลิปมา แล้วมันน่าสนใจ แล้วก็เลยอยากทำอยากเล่น ตอนแรกกะว่าจะเอามาติดว่าวของเรา คลิปว่าวอ่ะ ทุกคนได้ดูยัง อย่าลืมไปดูนะ ติ๊ง <laughs>
จะบอกว่า
แต่ว่า
ว่าวของเราอะ ถูกไฟไหม้ไปแล้วนะทุกคน
<laughs> คือเด็กน้อยแถวบ้านอ่ะ เขาอยากเล่นว่าวเหมือนกัน แต่เขาทำว่าวไม่เป็นไง ด้วยความที่เขาเป็นเด็กเราก็เลยให้ว่าวเขาไป เตเผอิญน่ะ
น้องไปเล่นในเวลาเรียนไม่ใช่เวลาเรียนดิตอนเช้าก่อนเข้าเรียนไม่น้องไม่ทำความสะอาดพื้นที่
ใช่
ครูก็เลยบอกว่าเอาไปเผาเลยแล้วน้องก็เลยบ้าจี้เอาไปเผาจริง
เอาว่าวไปเผา โอ้ยหัวจะปวด
เรียบร้อย
สรุปคือได้แต่อันนี้มา เดี๋ยวเราก็จะเล่นแค่สนูนี่แหละทุกคนนะ
มันก็มีวิธีเล่นของมันอยู่
อย่าลืมไปทำเล่นกันนะทุกคนจะบอกว่ามันก็สนุกนะสนุกไปอีกแบบนึงคือมันจะสนุกตรงที่เสียงมันอะ เราลองทำแข่งเสียงกันดูดิ
ใช่
ใครจะทำเสียงเพราะกว่ากันนะ ลองดูนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบาย
คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยทุกคนเราจะทำให้ทุกคนได้ดูวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย